สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาวราศีธนูที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้มาพบกับทิพย์ในช่อง Tarot Oracle นางฟ้าทิพย์กันนะคะสำหรับเพื่อนๆชาวราศีธนูหรือว่าชาวลัคนาราศีธนูที่น่ารักทุกคนถ้าเพื่อนๆท่านใดที่ถ้าทราบลัคนานะคะ ยึดเป็นลัคนาจะมีความแม่นยำในการดูดวงชะตานะคะ เพราะว่าการยึดลัคนาคือเป็นเวลาตกฟากเวลาเกิดของเรานั่นเองนะคะ วันนี้มาดูดวงกันนะคะ สิ่งที่จะเกิดขึ้นกับคุณภายใน 6 เดือนนี้ และสิ่งศักดิ์สิทธิ์องค์ใดที่จะคอยปกปักรักษาคุ้มครองป้องกันภัยให้กับคุณ มาดูที่ไพ่สองสำรับนะคะเพื่อนๆไพ่พรหมชาตินะคะ ไพ่นิยมมูนะคะ สวยงามมากมายนะคะ ใครที่อยากได้ไพ่นี้มาใหม่นะคะเพื่อนๆไพ่นิยมมูนะคะ ไพ่ของ สำนักพิมพ์ Miracle Tarot ไปในเพจนี้ก็ได้นะคะเพื่อนๆไพ่ Oracle ไทยสำหรับนิยมมูนั่นเองนะคะ เป็นไพ่นิยมมูนะคะ เริ่มกันเลยนะคะ มาแบบซอฟต์ๆนะคะเพื่อนๆ <laughs> เดี๋ยวไพ่พรหมชาติก่อนนะคะ มาดูเหตุการณ์การภายใน 6 เดือนนี้สิ่งเรื่องราวต่างๆที่จะเกิดขึ้นกับคุณ และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ใดองค์ใดที่จะปกปักรักษาคุ้มครองป้องกันภัยกับคุณนะคะ คุณจะได้ไปมูที่ไหนนะคะ มาดูกัน คุณจะได้สวดมนต์สวดพรของวัดใดขององค์หลวงพ่อใดนะคะ เพื่อเพิ่มความเป็นสิริมงคล มาดูกัน อุ้ย กระเด็นแรงออกมา ไพ่ ถูกติฉินนินทากล่าวหาว่าร้ายทำให้เสียชื่อเสียงทำให้ถูกอ่อนแรง รู้สึก ถูกดูหมิ่นดูแคลน ถูกคนติฉินทาแต่อย่าไปใส่ใจนะเพื่อนมันเป็นเรื่องธรรมดาต้องบอกก่อนถ้าไม่มีเช่นเนี้ยเพื่อนๆอาจจะไม่รุ่งเรืองก็ได้นะ <laughs> จริงๆนะเพื่อนวันนี้คืออาจจะแบบใครที่เขาแบบกล่าวหาใครว่าร้ายใครติฉินใครนินทาเนี่ยแหละเป็นภาวะของการวัคซีนนะคะเพื่อนๆวัคซีนทำให้เพื่อนๆได้ลุกขึ้นสู้และเข้มแข็งแข็งแกร่งขึ้นนะคะ เขาเป็น FC ตัวยงดังนั้นเราจงภูมิใจนะ <laughs> ใครเขามีแรงอย่างไรเขาอยากจะใกล้ชิดใครอยากจะตามติดชิดเราก็ให้เขาทำไปนะคะเพื่อนๆแต่อย่าได้ไปใส่ใจนะคะ เสียเวลาเราเปล่าๆนะคะเพื่อนๆพลังงานของผู้ที่เกิดถ้าหากเป็นปีนักษัตริย์ขึ้นมายังหมายถึงเป็นคุณหรือบุคคลที่เกี่ยวเนื่องกับชะตาของคุณก็ได้นะคะเพื่อนๆปีชวดนะคะ ปราดเปรื่องสังคมกว้างขวางปรับตัวเก่งนะคะ ปีชวดเขาจะโดดเด่นทางด้านเพศชายซึ่ง ตกเงินนำพาซึ่งความร่ำรวยค่ะ เป็นเทวดาผู้ชายหากินเก่งซอกแซกคล่องแคล่วว่องไว ไม่อดตายง่ายๆอย่างนั้นแหละนะคะปีชวดหากินเก่ง ดูแลสุขภาพด้วยนะคะเพื่อนๆอมิตยูนะคะ คือโรครุมเร้าป่วยไข้ไม่สบาย ดูแลสุขภาพให้ดีช่วงเวลานี้ไม่ว่าใครหรอกนะคะ อากาศเปลี่ยนแปลงเนี่ยนะคะเพื่อนๆ เราก็ต้องพักผ่อนให้เพียงพอกินอาหารที่ดีมีประโยชน์นะคะเพื่อนๆ การพักผ่อนเป็นเรื่องที่สำคัญนะคะ อย่ามัวแต่เอาจิตใจไปเสียเวลาให้กับคนที่เข้ามาใส่ร้ายป้ายสีคนที่ติฉินนินทานะคะ เอาอารมณ์เหล่านั้น มาอยู่กับตัวเราเองและทำในสิ่งที่เราชอบดีกว่านะคะเพื่อนๆนี่การเดินทางสายธรรมเดินทางสายกลางนะคะ ความพอดีตรงกลางปานกลาง ความพอเพียงนะคะเพื่อน เราตึงเกินไปมันก็อาจจะขาดผึงลงมันก็อาจจะดีดต่อไปไม่ได้แล้ว ถ้าหากมันหย่อนจนเกินไป มันก็ดีดแล้วก็ไม่ไพเราะนะคะเพื่อนๆเหมือนกันกับที่พระพุทธองค์สอนว่าเราเดินทางสายกลางนั้นดีสุดแล้วนะคะ อย่าไปใส่ใจให้กับคนที่เขาไม่อะไรกับเราเลยในเรื่องของโลกธรรม8นะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างนั่นแหละ ต่อให้เราจะดีแสนดี ต่อให้เราจะไม่ดีอย่างไร คนเขาก็ว่าเหมือนเดิมนะคะ ต่อให้เราจะมีลาภยศชื่อเสียงสรรเสริญที่เข้ามาคนก็ว่าอยู่ดี ต่อให้เราจะตกต่ำต้อยเตี้ย นู่นทำอะไรผิดพลาดไปคนก็ว่าอยู่ดีนะคะเพื่อนๆดังนั้นอย่าได้ไปใส่ใจนะ อย่าได้ไปเอากำลังใจของเราไปยึดอยู่กับตรงนั้นนะคะ มันจะทำให้เราไม่รุ่งเรืองนะคะเพื่อนๆ แต่งงานนะคะ อาจจะมีคนหมั่นไส้ในงานแต่งงานของคุณ <laughs> อาจจะมีคนเหลือใจงานคุณแล้วนาทีนี้บางคนอาจจะหมายถึงงานกิจการการงานก็ได้ หรือบางคนอาจจะหมายถึงว่าเรื่องของคนรักความรักที่คุณกำลังจะแต่งงานมีคนเหลือใจคุณเนี่ยนะคะ สิ่งที่ได้ประสบความสำเร็จเรื่องราวดีๆที่จะบังเกิดขึ้นกับชีวิตของคุณนะคะ แต่ดูแลสุขภาพด้วยนะคะเพื่อนๆ เหนื่อยหน่อยนะ แต่หากว่าคุณจะมีบริวารนะคะมาคอยเหนื่อยคอยรับใช้คอยช่วยเหลือคุณเนี่ยนะคะ หรืออาจจะเป็นคุณเองที่ไม่ได้มีบริวารที่ว่า หนักเบาเอาสู้ ตอนนี้สู้ทุกอย่าง ไม่ว่างานไหนงานทำอะไรก็ตามคุณไม่เกี่ยงนะทีนี้นะคะ ร่ำรวย ความร่ำรวย เห็นไหมคะ หนักเบาเอาสู้อย่างไรก็รวยนะคะเพื่อนๆ ทรัพย์สินเงินทองของมีค่าความรู้หรือว่าทรัพย์สินทางปัญญาของคุณนี่แหละ จะทำให้คุณเอาตัวรอดได้กับทุกอย่าง บางคนอาจจะได้สินสอดของทองมั่นจากการแต่งงานลงด้วยก็ได้นะคะ พร้อมแล้วที่จะมีบุตรบางทีถ้าเกิดนี่คือคุณถ้าคุณเป็นเพศชายยังหมายถึงว่าคุณเองอาจจะเป็นพ่อม่ายหรือพร้อมแล้วเป็นพ่อของลูกให้กับคุณเองนะคะกับคู่ของคุณนะคะหรือยังเกี่ยวเนื่องกับ ถ้าคุณเป็นผู้หญิงอาจจะหมายถึงว่าเขาอาจจะเป็นพ่อม่ายหรือพร้อมมาเป็นพ่อของลูกให้กับคุณก็ได้พ่อนะคะผู้ชายเพศใหญ่ ผู้ใหญ่เพศชายนะคะและการปกปักรักษาการคุ้มครองป้องกันภัยหรือคุณอาจจะถูกอุ้มชูโดยพ่อของคุณก็ได้นะคะเพื่อนๆ คอยปกป้องคุณเนี่ยนะคะ หรืออาจจะหมายถึงว่าพลังงานของคุณเป็นพลังงานดึงดูดถ้าคุณเป็นผู้หญิงนะคะเพื่อนๆอาจจะเป็นพลังงานของเพศชายที่คอย support คอยช่วยเหลือเกื้อกูลคุณอยู่เสมอๆนะคะ ถูกอุ้มชูโดยพลังงานของเพศตรงข้าม บอดมืดมิดหาหนทางหาความสุขไม่ได้มัวหมองนะคะดำรงสติไว้เดินทางสายธรรมเดินทางสายกลางอะไรใช่ ก็ใช่อะไรไม่ใช่สุดมือเอื้อมเราต้องปล่อยมือไปเราอย่ายื้อกับโชคชะตาของตนนะคะเพื่อนๆมันไม่ได้มีถ้าหากว่าใครที่มีปัญหาเรื่องของความทุกข์เรื่องมาจากความรักนะบนโลกใบนี้ไม่ได้มีแค่คนคนเดียวนะคะเพื่อนๆมีตั้งเยอะแยะมากมายขอแค่ว่าคุณเพียรที่จะ เปิดใจดีไม่ดีไอ้สิ่งที่คุณเคยทำกับเขาไว้นั่นแหละมันน่าสงสารกับคนที่เขาแบบไม่ยอมรับหัวใจของคุณหรือว่าผลักไสไล่ส่งหัวใจของคุณหรืออะไรแบบนี้ก็อย่าโทษเขาเลยหากถ้าว่าย้อนอดีตไปได้เรารู้เรื่องของวิบากกรรมที่เราเคยทำกับเขาบางทีเขาน่าสงสารกว่าเราก็ได้ถ้าเราคิดอย่างเงี้ยเราจะมีความสุขแล้วเราจะปล่อยได้ว่าเราจะปล่อยวางได้ง่ายนะคะเพื่อนๆอะไรที่ใช่คือใช่อะไรสุดเมื่อต้องปล่อยมือไปอย่ามัวแต่ไปทุกข์ใจแล้วก็ปัญญามันจะไม่เกิดหากเรานิ่งสงบเยือกเย็นดำรงตนอยู่ในศีลธรรมเดินทางสายกลางและความพอดีกับการที่ว่าโอ้เนาะสงสัยเราคงไม่ใช่คู่กันก็ปล่อยไปแค่นั้นก็จบแล้วเราก็หาคนใหม่แค่นั้นถ้าคุณอยากจะมีคู่จริงๆนะถ้าปัญหามัวหมองมันมาจากภาวะของความเป็นคู่นะถ้าเพื่อนๆเนี่ยแค่คิดแค่นี้ปล่อยวางได้เมื่อไหร่นั่นแหละปัญญาจะเกิดขึ้นแล้วจะทำให้คุณมีความสุขกับการอยู่กับปัจจุบันนะคะเพื่อนๆ เอาจริงๆอยู่คนเดียวมีความสุขที่สุดแล้วนะคะเพื่อนๆ หิวก็กินไม่หิวก็ไม่ต้องกินมัวหมองนะคะกาลีคือเดือดเนื้อร้อนใจ เกิดปัญหาเรื่องของสุขภาพดูทรงแล้วว่าต้องดูหากผิดหวังเศร้าใจมันจะส่งผลถึงสุขภาพอย่างแน่นอนนะคะกับเรื่องที่คุณผิดหวังเศร้าใจอาจจะเป็นเรื่องงานเพื่อนร่วมงานหรือคนรักความรักที่แบบ ไม่ได้ดั่งใจหรือทะเลาะหรือเลิกลากันไปอะไรแบบนี้เราไม่ได้เป็นทิปไม่พูดอย่างนี้ที่ไม่ได้หมายถึงว่าทิปจะไม่ชอบคนที่ดื่มเหล้านะคะเพื่อนแต่ว่าถามว่าจะให้ทิปดื่มทิปไม่ดื่มเพราะว่าทิปเป็นบุคคลที่แพ้แอลกอฮอล์ <laughs> จริงๆที่ไม่ชอบแอลกอฮอล์จริงนะเพื่อนๆแค่ได้กินเราก็แบบเวียนหัวแล้วอะไรเงี้ยนะคะเพื่อนๆก็เอาเป็นว่าใครจะชอบใครจะอะไรยังไงก็แล้วแต่ไปนะคะเพื่อนๆก็แต่ละคนก็ความชอบแตกต่างกันไปการเพียรปฏิบัติของแต่ละคนก็ต่างกันไปด้วยเช่นเดียวกันแต่หากแต่ว่าการดื่มเหล้ามันอาจจะทำให้เราแบบ มึนงงและขาดสตินะแล้วทำให้เราคิดตรองไม่ได้เหมือนกับอยู่ในภาวะภวังค์ของความเมามัวเมาน่ะนะคะเพื่อนๆก็อารมณ์ประมาณนั้นแหละนะคะ นี่นะคะ มาเดี๋ยวเรามาสรุปกันเดี๋ยวก่อนที่จะ ไปเปิดอีกสำรับหนึ่งนะคะดูแล้วว่าคุณจะต้องระมัดระวังเรื่องของการเศร้าหมองจากภาวะของคนอื่นนำพามาให้กับคุณเดือดร้อนหนึ่งความติฉินนินทาว่าร้ายให้คุณแบบ วิตก เนี่ยวิตกจริตคิดไม่ออกหาทางไม่ได้ไม่รู้ยังไงถ้าเรา ชีวิตเราไม่ถึงร้อยหากถ้าว่าเราเอาชีวิตของเราไปแขวนไว้กับคนอื่นหากเราแคร์ทุกคนจนเกินไปแคร์ทุกคนบนโลกใบนี้แล้วเราจะหาความสุขได้อย่างไรเราเป็นใครเราเป็นแค่มนุษย์ธรรมดาหากพระพุทธองค์ยังโดนติฉินนินทาว่าร้ายแล้วเราเป็นใครคิดแค่เนี้ยเราก็สบายสุดนะคะอย่างที่บอกไปนั่นแหละโลกธรรม8นะมีลาภก็เสื่อมลาภมียศก็เสื่อมยศมีรักก็เสื่อมรักอะไรก็ทุกสิ่งทุกอย่างอะไรก็ไม่ใช่ของของเราสักอย่างนะคะต่อให้เราจะคู่ควรต่อบางสิ่งคนอื่นเขามองแบบไหนมันก็ขึ้นอยู่กับคนเหล่านั้นเขามองนะคะเพื่อนๆอย่าได้ไปใส่ใจหรือแค่ว่าอย่าได้ไปโกรธอย่าได้ไปอะไรคนเหล่านั้นเลยนะคะก็แค่ คนเหล่านั้นเขาน่าสงสารบางสิ่งบางอย่างเขาอาจไม่รู้ความจริงแต่เขาก็พูดปากต่อปากกันไปถึงไหนถึงหนึ่งด้วยความสนุกปากด้วยความแบบ เรียกว่าอะไรนะภาษาชาวบ้านความ ยุยงให้คนเขาแตกกันแล้วเป็นความสุขของเขาน่ะอะไรน่ะนั่นแหละนะ <laughs> อยากจะเป็นชนะประมาณนั้นก็ได้อยู่เฉยๆไม่ต้องหาเรื่องหาเราอยู่ดีๆก็ชอบหาเรื่องบาปใส่ตนนะนะคะการที่คนเราไม่ค่อยจะไปสุงสิงและพูดเรื่องอะไรของคนอื่นเขาเราเป็นสิ่งที่ดีสุดนะคะเพื่อนเอาเวลาเหล่านั้นจะไปทำอย่างนั้นเรามาพัฒนาตัวเราเองดีกว่าแต่นี่คือ คุณจะลุ่มหลงมัวเมาและขาดสติสำหรับใครที่เป็น toxic ต้องระมัดระวังในจุดนี้แล้วจะทำให้คุณเสียสุขภาพนั่นเองนะคะ เหนื่อยหน่อยนะหนักหน่อยแต่ว่าคุณจะคุ้มค่านะคะเพื่อนๆจะคุ้มค่ากับสิ่งที่คุณหนัก เรียกได้ว่าหากถ้าว่าคุณเดินทางสายธรรมเดินทางสายกลางชีวิตนี้นะคะอย่างไรต่อให้เราไม่รวยล้นฟ้าเราก็มีความสุขเหนือนับคณากับสิ่งที่เรามีอยู่นะคะเพื่อนๆ ไม่ตายเราก็หาใหม่ได้ต่อให้มันมีมาแล้วมันหมดไปเราดำรงตนอยู่ในความพอน่ะเพื่อนๆเท่าไรเท่าไหร่เราก็พอเป็นนะคะ เราหามาได้เราก็หามากินก็เรื่องธรรมดานั่นแหละนะคะความเป็นอยู่ หาอยู่หากิน ทีนี้มาดูสำรับนี้กันค่ะเพื่อนๆ นี่ไพ่นิยมมูนะคะสวยวิบวับสวยตาแตก <laughs> อย่างสวยนะคะชอบมากเลยนะคะเพื่อนๆมาดูกันค่ะภายใน6เดือนนี้สิ่งศักดิ์สิทธิ์องค์ใดที่จะปกป้องคุ้มครองในเรื่องของสุขภาพของคุณ หรือจะดึงกำลังใจคุณมาจากคนที่ติฉินนินทาว่าร้ายกล่าวหาทำให้คุณมัวหมองเศร้าหมองหาทางออกไม่ได้มาดูการจะแก้ไขกับปัญหาอย่างไรหรือว่าคุณจะต้องไปมูที่ไหนสวดมนต์ขององค์ใดมาดูกันนะคะ เพื่อนๆอาจจะ บางไพ่นะบางองค์หลวงพ่อบางวัดอะไรแบบนี้เพื่อนๆอาจจะรู้จักแต่บางอันอาจไม่รู้ก็ไปเสิร์ชดูเอาใน Google ได้นะคะขนาดแม่หมอเองยังรู้ไม่หมดทุกองค์ทุกวัดเลยเนี่ยนะคะเพื่อนๆแต่ว่าเท่าที่รู้นี่คือไพ่สวย <laughs> แล้วก็มีครูบาอาจารย์หลายองค์มากที่อยู่ในนี้นะคะมาดูกันภายใน6เดือนนี้สิ่งศักดิ์สิทธิ์องค์ใดที่จะมาเพื่อปกป้องมาคุ้มครองป้องกันภัยให้กับคุณนะคะภายใน6เดือนนี้ โอ้นะคะเพื่อนๆท้าวศรีสุดาจันทร์นี่นะคะ การเปลี่ยนแปลงเรื่องของอำนาจความท้าทายการวางแผนการนะคะวางแผนการให้ดีนะนี่พลังงานนี้จะเกิดการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของอำนาจเกิดขึ้นด้วยนะคะเรียกได้ว่าพละกำลังในอำนาจของคุณเนี่ยคุณถูกปกป้องท้าวศรีสุดาจันทร์นะคะเพื่อนๆลองไปเสิร์ชดูนะคะว่าท่านคือใครอยู่ที่ไหนจะไปกราบไหว้สักการะบูชาจะไปมูได้ยังไงตรงไหนนะคะ ที่จะเปิดให้5ใบนะคะเพื่อนๆสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ที่คุ้มครองคุณโอ้พระพิฆเนศเป็นแบบองค์ยืนนะคะเพื่อนๆความมั่นคงในสิ่งที่คุณจะได้ความเจริญรุ่งเรืองนะคะสำเร็จผลแล้วณเวลานี้นะคะเพื่อนๆนี่ ตรงนี้น่าจะอยู่กรุงเทพนะถ้าที่จะไม่ผิดนะคะเพื่อนๆหรือว่าตรงไหนใกล้หรือว่าตรงไหนมีก็ลองดูหรือว่าเพื่อนๆอาจจะไม่ได้สะดวกไปมูหรืออะไรแบบนี้อาจจะแบบ เสิร์ชแล้วก็สวดคาถาของท่านจิตน้อมนึกถึงท่านเอานะคะเพื่อนๆ เราจะทำให้คุณชะตาชีวิตของคุณถูกปกปักรักษาคุ้มครองป้องกันภัยจะดีขึ้น โอ้แม่นาคนะคะย่านาคนะคะความมั่นสัญญาความหวังความเป็นแม่นี่มีความเป็นพ่อมาความเป็นแม่มาเป็นคู่นะคะพร้อมนะคะ นี่นะคะ บางครั้งคุณอาจจะถูกการที่ทักท้วงหรือว่าสิ่งคำมั่นสัญญาที่คุณเคยให้กันต่อกันไว้ในเรื่องของความรักหรืออะไรแบบนี้นะอันนี้การทวงคำมั่นสัญญาซึ่งกันหรืออาจจะเป็นความหวังที่เคยผูกพันกันมาแต่เนิ่นนานเก่าก่อนอาจจะเป็นคู่ที่แบบ คู่แต่เนิ่นนานกันมาก็ได้นะเรื่องของคู่นะคะ คุณจะถูกปกป้องให้เจริญรุ่งเรืองสำเร็จผลก้าวหน้ามั่นคงขึ้น ในอาชีพการงาน หลวงพ่อแขนลายนะคะ จริงๆที่ต้องบอกเลยว่าที่เพิ่งจะเคยได้ยินชื่อหลวงพ่อนะคะเพื่อนๆที่ก็ไม่แน่ใจว่าอยู่ตรงไหนถ้าเพื่อนๆท่านใดที่ทราบลองคอมเมนต์มาหรือว่าถ้าอยากทราบอย่างไรก็ลองไปเสิร์ชดูใน Google ได้นะคะเพื่อนๆแคล้วคลาดปลอดภัยนะคะ ในเรื่องของการเสริมยศถาบรรดาศักดิ์การยกฐานะยกระดับเรื่องของธุรกิจการงานหรืออะไรต่ออะไรนะคะเพื่อน คือไพ่สวยสวยมากนะคะ คุณจะปลอดภัยกับเรื่องราวต่างๆทุกอย่างเลย อีกหนึ่งใบค่ะเพื่อนๆลองไปเสิร์ชดูนะคะหลวงพ่อแขนลาย แขนเราเนี่ยนะคะแขนลายเนี่ยนะคะ <laughs> มาลายมันแขนแม่หมอไหมเนี่ย โอ้ยนะคะเดี๋ยวแม่หมอจะบาปกรรมนะคะ แม่หมอก็ชอบเล่นชอบหยอกขออภัยนะคะ <laughs> หลวงพ่อเปิ่นนะคะ หลวงพ่อเปิ่น รางพุทธาคม รักษาโรค มหาอำนาจ ความน่าเกรงขาม เห็นไหมคะ ขี่หลังเสือนะคะเพื่อนเพื่อนลองไปดูแล้วสวดคาถาของท่านดูหรือว่าท่านอยู่ตรงวัดไหนอย่างไรก็ลองไปเสิร์ชแล้วลองไปมูกันดูนะคะ ว่าสิ่งที่คุณจะ มีอำนาจนะคะ นี่คือมหาอำนาจแล้วรักษาโรคด้วยเมื่อกี้นะสุขภาพของคุณไม่ดีใครที่ป่วยไข้ไม่สบายนี่ไปเลยนะคะ นี่ท่านบอกออกมาบอกแล้วที่จะปกปักรักษานะคะ พลังพุทธาคมนะคะเพื่อนๆพลังของพุทธาคม พุทธานุภาพของการรักษาโรคภัยไข้เจ็บ นี่ท้าวศรีสุดาจันทร์ พระพิฆเนศ ย่านาค หลวงพ่อแขนลาย หลวงพ่อเปิ่นนะคะเพื่อนๆ สิ่งที่คุณจะได้ถูกปกปักรักษา สิ่งที่คุณจะได้ถูกปกป้องให้ปลอดภัยและชีวิตของคุณดีขึ้น มีเกณฑ์การได้เลื่อนยศถาบรรดาศักดิ์ตำแหน่ง บางคนมีเกณฑ์การเป็นพ่อเป็นแม่เนี่ยนะคะ เรื่องของการดูเลี้ยงลูก มีครอบครัวสมหวัง เรื่องของความรัก ร่ำรวยมั่งคั่งนะคะ ผ่านพ้นต่อทุกอุปสรรค ความสำเร็จผลนี้บังเกิดขึ้นแล้ว ความเจริญก้าวหน้า ความมั่นคง และยั่งยืนนี่นะคะ ฟันฝ่าได้ต่อทุกศัตรูและทุกอุปสรรคไปได้ด้วยดี และยศถาบรรดาศักดิ์ตำแหน่งของคุณมีเกณฑ์การไปในทางที่ดีด้วยนะคะ วางแผนการให้ดีแล้วกันนะคะเพื่อนๆเหนือสิ่งอื่นใดเราอย่ามัวแต่รอคอยให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยช่วยเราแต่เพียงฝ่ายเดียว หากถ้าว่าเรากุลีกุจอลุกขึ้นสู้ ภาคเพียรด้วยตนด้วยความขยันมีความมุมานะในตัวตนอย่างไรเทวดาก็ไม่ทอดทิ้ง และอย่าลืมปฏิบัติธรรมอย่าลืมสวดมนต์ไหว้พระเสริมสร้างบารมีของเรากันด้วยนะคะเพื่อนๆวันนี้ไปก่อนนะจบแล้วนะคะ เอาแต่ว่า ใครอยากได้ความรักจะมีเกณฑ์การสมหวังขยับระดับฐานะความรักขึ้นถึงขั้นแต่งงานพร้อมมีบุตรพร้อมร่ำรวยไปด้วยกันนะคะ แต่อย่าลืมนะคะเหนือสิ่งอื่นใดก็เดินทางสายกลางนี้เป็นดีที่สุด เป็นสายที่ตรงที่สุดแล้วไม่ได้อ้อมไปไหนหรอกนะคะเพื่อนๆตรงไหนบอกว่าตรงกว่านี้น่ะไม่มีอะไรที่จะตรงไปกว่าพระพุทธองค์สั่งสอนหรอกนะคะเพื่อนๆวันนี้ไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะ และเราจะมีความสุขไปด้วยกัน เราจะสู้ไปด้วยกัน ขอให้เพื่อนๆนะคะ ชาวราศีธนูเจริญรุ่งเรืองร่ำรวยมั่งคั่งสุขภาพแข็งแรง สมหวังดังปรารถนาทุกประการที่เป็นไปได้ชอบประกอบด้วยธรรม มีความสุขกันทุกคนนะคะ วันนี้ไปก่อนแล้วสู้ๆค่ะ บ๊ายบาย เร็วๆนะคะ เร็วๆเด้อ ขอบคุณทุกคน <laughs> ที่มาติดตามรับชมแม่หมอนะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้า บ๊ายบายค่ะ ถ้าเพื่อนๆท่านใดที่อยากได้ไพ่นะคะ ถ้าเป็นไพ่นิยมมูนะคะ เพื่อนๆก็ไปดูในเพจได้เลยนะคะ เพื่อนๆเพจ Miracle Tarot นะคะ สวยงามมาก Product of Thailand นะคะ แล้วถ้าเกิดเพื่อนๆท่านใดที่อยากจะได้ไพ่พรหมชาตินะคะ ที่มีตะกร้าในช่องนางฟ้าทิพยากรไปดูในตะกร้าได้ใต้คลิปนะจะมีตะกร้าบอกนะคะเพื่อนๆใครที่อยากได้ใครที่อยากจะฝึกฝน มาดูดวงชะตาของตัวเองลองฝึกดูหรือว่าใครที่ มีเซนส์หรือว่ารับการที่จะ เป็นหมอดูได้อะเพราะว่าหมอดูไม่ได้เป็นได้ทุกคนแต่เพื่อนๆจะรู้เองว่าคุณจะเป็นได้หรือไม่ได้คุณต้องลองดูนะคะเพื่อนๆถ้าคุณมีองค์ลง มีภาวะของการที่จะเป็นสื่อได้สื่อกลางได้คุณก็เป็นได้นะคะเพื่อนแต่บอกก่อนว่าใครๆก็ไม่ได้ว่าเป็นได้กันง่ายๆนะคะแต่ที่พูดอย่างนี้ไม่ได้หมายความว่ามันยากซะจนเป็นกันไม่ได้กันเลยก็ไม่ใช่นะคะเพื่อนอันของแบบนี้มันเป็นของเหมือนของเก่าเก็บเหมือนกับวิชาของเก่าเรามีด้วยหรืออะไรแบบเนี้ยหลายๆอย่างประจบรวมกันแล้วก็ หลายๆสิ่งหลายๆศาสตร์เพื่อนก็ลองไปดูกันเอาถ้าใครที่อยากจะเป็นหมอดูเหมือนหมอนะคะเพื่อนโอเควันนี้หมอไปก่อนแล้วนะเจอกันใหม่ในคลิปหน้าขอให้มีความสุขสุขกายสบายใจนะคะทุกคนบ๊ายบายนะคะ